นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพหมายลำน้ำแม่แตงครับผม แถวแถวแก่งกืดนะครับ แถวแถวแก่งกืด ดูบรรยากาศครับ โอ้โห สวยงามเลยครับ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์ของอุ้ยถานะครับ โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ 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 มาแล้วครับปลาตัวแรกครับผมท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ ตอนนี้หกโมงครึ่งครับท่านผู้ชม เริ่มมืดแล้วนะครับ ป่าก็น่าจะเริ่มขยับตัวนะครับผม เดี๋ยวผมขอโยนเบ็ดไว้นี่นะครับ แล้วก็ปิดไฟนะครับ ปิดไฟ โอ้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงกระดิ่งครับผม ได้ยินเสียงกระดิ่งครับ ตึ๊บโอ้ติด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  โอ้ท่านผู้ชมติด มาแล้วมาแล้ว ครับผมอ้ายโอ๋ Fishing ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมของครับท่านผู้ชมนี่ครับ วันนี้จะไปแคมป์นะครับ ไปแคมป์แล้วก็ตกปลานะครับ ที่อำเภอแม่แตงครับผม เตรียมของเสร็จเรียบร้อยครับ รอติดตามนะครับ ว่าวันนี้จะ ได้ตัวปลาหรือไม่นะครับสำหรับทริปไปกางเต็นท์ที่แม่แตงนะครับ ผมเตรียมของเสร็จเรียบร้อยเต็มรถเลยครับผม นอนหนึ่งคืนนะครับ นอนหนึ่งคืน อ่า ตอนนี้เด็กๆก็อยู่ในรถพร้อมเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับผม เดินทางจากอำเภอฝางนะครับ ไปอำเภอแม่แตงครับผม นี่ครับ จะไปลองสักว่าน้ำแม่แตงนะครับ มันจะมีป่ากดมีป่าหยังนะครับ อ่ารอติดตามครับผม ลุยกันเลย ตาเอ๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปไปเลย อ่า พาเด็กๆไปแคมป์ครับผม ไปแคมป์แล้วก็ตั้งเต็นท์ตกปลานะครับ โอ้โห ขนแมงอย่างมาเยอะแยะ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับทริปนี้นะครับผมก็อยู่ที่ข้างลำน้ำแม่แตงนะครับทริปนี้มากางเต็นท์ ริมน้ำแม่แตงนะครับผมซึ่งวันนี้จะมาลองเบ็ดปลากดครับน้ำแม่แตงนะครับจะมีปลากดที่ผมได้ตัวหรือไม่นะครับทริปนี้ก็ต้องมาลองครับเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มานี่ครับเดี๋ยวขอลงเบ็ดก่อนแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับคือท่านผู้ชมได้รับชมนะครับซึ่งจุดนี้นะครับเป็นลานกางเต็นท์อุ้ยถานะครับอยู่ใน แถวแถวแกงกืดนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับผมเดี๋ยวผมขอลงเบ็ดกันเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงครึ่งครับผมสามโมงครึ่งลงเบ็ดสองคันนะครับเหยื่อที่ใจก็เป็นของเหยื่อลุงโอนะครับเหยื่อลุงโอ จะมีผลงานที่ท่านผู้ชมได้รับชมหรือไม่นะครับรอติดตามครับผม ลงเบ็ดก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายบรรยากาศรอบๆเพื่อท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ คันนี้ใกล้ๆ ผมก็บอกฮู้นะครับว่าลำน้ำแม่แตงนะครับมันจะมีป่าอย่างพ่องนะครับ อ่าซึ่งวันนี้บ่ได้เตรียมไส้เดือนมานะครับลองเหยื่อลุงโอก่อน อ่ารอติดตามกันครับผม ลงเบ็ดไปแล้วนะครับผมสองคันครับ รอฟังเสียงกระดิ่งครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายแล้วก็ให้ดูสภาพพื้นที่นะครับผม โอ้โหกระดิ่งเริ่มดังครับท่านผู้ชม ฮะโอ้โหกระดิ่งดังกระดิ่งดัง อ่าบอกว่าป่าอย่างนะครับกิน นี่นะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหมายลำน้ำแม่แตงครับผม แถวแถวแกงกืดนะครับแถวแถวแกงกืด ดูบรรยากาศครับ โอ้โห สวยงามเลยครับ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์ของอุ้ยถานะครับ โอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้ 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 มาแล้วครับป่าตัวแรกครับผมท่านผู้ชม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้ย ป่าตัวแรกครับผมของไอโอครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาปุงนะครับหรือว่าปลาพวงนะครับ สุดยอดเลยครับผม มาแฮวแล้วนะครับมานๆครับกระชังมาหน่อย ลูกปลากระชังมาให้พ่อหน่อย โอ้โห กระชังได้แช่แล้วครับท่านผู้ชม ไอโอหลอดแฮวหลอดปาล์มแล้วครับ ใส่ไปครับผม โอ้นึกว่าปากกดกิน หมานหมานครับหมาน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 รอติดตามกันต่อครับเดี๋ยวใส่เหยื่อ ลงเบ็ดลุยกันไหมครับผม โอ้อย่างมันครับท่านผู้ชม <laughs> สุดยอดสุดยอดลุยกันต่อครับผม เฮ้ยลองเช็คคันนี้ก่อน อุ้ย คันนี้ได้ใบไม้มา โอ้ป่าติดมาตัว ป่าติดมาตัว ป่าติดมาตัว โอ้โหป่าปีกเหลืองมาอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม อ๋อ ปลาปีกเหลืองครับผม อ่าตัวนี้เอาปล่อยนะครับขออนุญาตเอาปล่อยตัวนี้นะครับ อ่าเอาปลาปีกเหลืองปล่อยนะครับผมได้ปลาตัวใหญ่ <laughs> อ่าปลาตัวน้อยปล่อย อ่าไป ไอ้หนู ขนาดตอนกลางวันบันเทิงขนาดนี้ครับท่านผู้ชม ตอนกลางคืนน่าจะกินดีครับอ่า ใส่เหยื่อไหมใส่เหยื่อไหม ลองตีไปนู่น ตุ่ม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดึงแรกดึงแรกดึงแหมกำแรก โอ้โห ดึงแหมกำนี่ใส่แล้วครับท่านผู้ชม อ่าตอดทั้งสองขานะครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตื่นเต้นด้วยตื่นเต้นด้วย <laughs> ใครชอบหมายตกปลาแบบธรรมชาตินะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ให้กันครับผมเป็นกำลังใจให้อ้ายโอ๋ตัวนี้ครับ โอ้แต่กี้ว่าจะถ่ายบรรยากาศรอบๆเพื่อท่านผู้ชมได้รับชมนะครับแต่กี้ค้างไว้นะครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศต่อ มาชมบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์อุ้ยถาต่อนะครับผมนี่ครับ น้ำที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือลำน้ำแม่แตงนะครับ นี่จุดนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์อุ้ยถานะครับ โอ้โห ซึ่งแคมป์ของผมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้พาลูกพาเมียมาตัวนะครับผมมาแคมป์กัน นะครับ ส่วนตอนเย็นก็เมนูสุดฮิตนะครับก็เป็นหมูจุ่มนะครับหมูจุ่ม ถ้าได้ป่าก็จะต้มยำป่านะครับ นี่มาดูบรรยากาศรอบๆทางด้านนู้นก็เริ่มมีคนมากางเต็นท์เพิ่มนะครับ กางเต็นท์ริมน้ำนะครับบรรยากาศสุดยอดครับผม ทางด้านนู้นก็มีนะครับมาเป็นหมู่คณะนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับอยู่ทางด้านนู้นนะครับมีสี่ห้องนะครับเป็นชักโครกนะครับ อ่าค่าบริการนะครับก็คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าเด็กเล็กๆก็ทาง ลานกางเต็นท์อุ้ยถาก็บ่คิดนะครับบ่คิดนะครับ วันนี้จะนอนตรงนี้นะครับหนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืน กางเต็นท์อย่างเซ็ตเรียบร้อยครับท่านผู้ชม มานั่งลุ้นเบ็ดกันต่อครับผม นั่งลุ้นเบ็ดกันต่อ อว่าไง เขาบอ <laughs> ฮะท่านผู้ชมลุยกันต่อลุยกันต่อแต่กี้ผมได้รับข้อมูลจากนานาที่เปิ้นขี่ เอ ที วี ฝั่งนู้นนะครับเปิ้นบอกว่าป่าแม่น้ำแม่แตงนะครับถ้าเจอก็ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมมีป่าปุงนะครับป่าปุงหรือว่าป่าพวงนะครับแล้วก็มีป่ากดก็ยังมีนะครับอ่ามาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ตั๋วหรือไม่นะครับนี่ รอติดตามกันครับมีเวลาทั้งคืนครับท่านผู้ชม แน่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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวต้องโดน นี่ครับผมติดไส้ไก่มักมาตัวนะครับผม ซื้อมากระปุกเดียวครับยี่สิบบาท เดี๋ยวจะลองดูนะครับเดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้ใช้เหยื่อลุงโอไปก่อน ไม่ใช่ลุงโอนี่นะครับอันนี้ไอโอนะครับผม <laughs> ผมไม่ได้ทำเหยื่อขายนะครับ อ่า แต่เป็นลุงโอแฮมลุงโอหนึ่งนะครับ แดดลมลมตกแล้วครับป่าน่าจะกินดี นั่งรอดีกว่าเว้ย เฮ้ย โอ้ทางด้านนู้นฝนตกแน่นอนครับฟ้าร้องคลึ่งคลึ่ง คืนนี้จะรอดฝนก่อนเนี่ย ตอนนี้ผมลองไส้ไก่หนึ่งคันนะครับลองดูครับผม จะได้ตัวหรือไม่นะครับไส้ไก่มัก ขอไปไกลๆ เออสวย คันนี้ตีไปไกลแล้วครับผม เปิดหน้าลอกสักหน่อย เพื่อโดนของใหญ่ครับผม ได้ข้อมูลมาว่ามีของใหญ่ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงกระดิ่งไม่ดัง
ไอ้ยะ
จดจวดจดจวด เริ่มเงียบครับท่านผู้ชม มีเวลากินน้ำเย็นๆครับ สุดยอดบรรยากาศ ระหว่างรอป่ากินเบ็ดครับผม นี่ ตอนนี้ก็ทำส้มตำครับผม <laughs> ทำส้มตำแซ่บๆโดยน้องปัญญา เอาแซ่บๆนะจ๊ะ
อย่าหันหน้ามาดิ ยกหน้าหน่อย
โอเคโอเค อ่าบรรยากาศตอนเย็นครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มคนมากางเต็นท์กันเยอะแล้วครับผม เยอะละ ทางด้านนู้นก็หลายคนนะครับทางด้านนู้นก็หลายคน นะครับมีหลายหมู่คณะ ทางด้านนู้นก็มีนะครับ ตอนนี้ไอโอได้ป่าไปสองตัวครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โห ป่ากินเหยื่อแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหหอมส้มตำน้องปั้น พอละลูกเอาคุกเลย เอาบีบมะนาวใส่มะเขือเทศใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้ามีไหน พ่อก็ยกน้ำเย็นๆก่อนอยู่น้ำ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเห็นแล้วเอาเห็นแล้วท่านผู้ชม มาเห็นแล้ว โอ้ย ปลาอะไรเอ่ย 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 โอ้โหปลาปรุงไซส์เครื่องมาแหมตัวแล้วครับเป็นตัวที่สองนะครับ ตัวไม่ใหญ่ก็ได้ครับแต่ก็เก็บไว้ก่อนครับผม เก็บไว้ก่อนตัวที่สองตามมาติดๆครับท่านผู้ชม โอ้โหหลุดมือ เก็บไว้ก่อนนะครับ โอ้โห อ้าวใกล้ๆพอใกล้ๆพอ คันไส้ไก่เงียบกริบ <laughs> ลองดูครับผม ตอนนี้ใกล้หกโมงเย็นนะครับผมก็ได้ป่าไปสามสี่ตัวนะครับผมแต่ว่าบางตัวมันตัวเล็กนะครับผมก็เอาปล่อยนะครับ อ่ามาลุ้นกันต่อครับในยามเย็นตอนนี้นะครับยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็พักเบรกตกป่ามาก่อนนะครับมาย่างเนื้อนะครับย่างเนื้อย่างหมูกันนะครับผมแล้วก็ทำหมูจุ่มนะครับ นี่ย่างหมูก่อนครับ นี่ก็มัก เกลือนะครับแล้วก็ใส่ผงชูรสไปนะครับ แล้วก็ พริกไทยสักหน่อยครับผม อย่างนี้ เดี๋ยวขอพักเบรกก่อน โอเคใส่พริกไทยไปนะครับ ค่อยๆย่างไปครับ อ่าโอเค ย่างจีน โอ้อันนี้ส้มตำนะครับส้มตำก็อร่อยแซ่บ อันนี้หมูจุ่ม อืม อืม เยี่ยม โอ้ ท่านผู้ชมครับได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับผม โอ้โหใสงามเลย ได้มาแหมตัวแล้วครับ อันนี้ยี่สกครับผมยี่สก ยี่สกน้ำแม่แตงครับ
มันไฟ
เดี๋ยวขอป่าไปเก็บก่อนนะครับผม นี่ยี่สกไซส์งามๆครับ ป่าแม่น้ำครับท่านผู้ชม เอาป่าไปเก็บก่อน บัดทันได้ตั้งกล้องถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพราะว่าฝนมันตกครับ แล้วก็ฟ้าร้องครับ เอาป่าไปเก็บ โอ้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงกระดิ่งครับผม โอ้โหแท็กติดแล้วครับท่านผู้ชม วัดละเด้อวัดละเด้อ มืดขนาดละ ตึ๊บโอ้ติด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  โอ้ท่านผู้ชมติดมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแหมตัวแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห ใส่ใบใหญ่ตาใดใส่ใบใหญ่ตาใด มาแล้วมาแล้วมาแหมตัวแล้วครับโอ้โห โอ้ใสสวยใสสวยท่านผู้ชม โอ้ฝนก็จะตก ฟ้าร้องกระลึงกระลึงครับเลยบัดตั้งกล้องมือถือนะครับ โอ้โห ค่ำคืนนี้ป่ากินดี เก็บเก็บเก็บ เก็บก่อนเก็บก่อนตัวนี้เก็บก่อนนะครับ ใส่กระชังไว้ก่อน โอ้ย อ่ะลงเบ็ดลุยกันต่อ วันนี้ไอโอมันลุยนะแม่แตงครับท่านผู้ชม อ้าวลงเบ็ดต่อจุ๋ม เปิดหน้าหลอกหน่อยครับเผื่อเจอของใหญ่ หลอกกลั่นคันโกง โยนเบ็ดเซ็ตครับผมผมมานั่งกินหมูจุ่มนั่งกินเครื่องดื่มเย็นๆครับอืมหม้อหมูจุ่ม แล้วก็ มีหมูย่างนะครับมีหมูย่างค่ำคืนนี้นะครับ ฝนก็เริ่มลงเม็ดครับฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องมือถือถ่ายนะครับท่านผู้ชม เครื่องดื่มเย็นๆเครื่องดื่มเย็นๆ สุดยอด หม้อหมูจุ่ม ซัดหมูจุ่มครับท่านผู้ชม อืม เยี่ยม นั่งรอฟังเสียงกระดิ่งต่อครับ เอาเห็นแล้วครับท่านผู้ชม มืดใช่ปะ มันมืดมันมืด โอ้ย มาเห็นแล้วครับมืดมืดเลย โอ้โหตัวไปใหญ่ครับอ๋อไฟดับโอ้ปลากดปลากดตัวแรกครับท่านผู้ชม โอ้ยปลากดตัวแรกมา แต่ว่าตัวไซส์ใบใหญ่ครับท่านผู้ชม ปลากดไม่แตง ปลากดนะไม่แตงครับท่านผู้ชม โอ้โหปลากดเหลือง ปลากดเหลืองตัวแรกครับท่านผู้ชม โอ้โหแตกละแตกละปลากด อ่ะเอาปลาเก็บก่อน ฝนตกครับ ไฟก็มืดครับ ได้ปลากดละ ท่านผู้ชม ฝนก็ยังตกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งครับสามทุ่มครึ่ง ผมก็ได้ป่าไป หลายตัวแล้วนะครับ อ่า บรรยากาศค่ำคืนนี้ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับนี่บรรยากาศเช้านี้ครับลานกางเต็นท์อุ้ยถาครับ เมื่อคืนนะครับฝนตกอย่างหนักเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ตกยันเช้าเลย แล้วมาดูสภาพน้ำครับ ผมตกป่ามาได้เลยตอนกลางคืนนะครับตอนที่ผมมากางเต็นท์นะครับตอนสามโมงนะครับน้ำอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาโอ้โหจะถึงเต็นท์แล้วครับผมอีกนิดเดียวนะครับจะถึงเต็นท์ละ ฝนตกหนัก ก็ ดีนะครับป่ายังอยู่ในกระชังนะครับผมเอากระชังแช่ไว้นู่นนะครับน้ำขึ้นมาตอนดึกนะครับ ป่ายังอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองตีเบ็ดลองดูแฮมสักกำ ตอนน้ำมาเยอะๆนี่ โอ้ที่ปักเบ็ดอยู่ในน้ำนู่นน่ะที่ปักเบ็ดอยู่ในน้ำ โอ้ จะหาเจอกันเนี่ย แต่ว่าบรรยากาศเช้าๆนะครับอากาศดีขนาดโอ้โห ดูหมอกกำลังลอย ตามดอยครับผม บรรยากาศลานกลางเต็นท์สวนอุ้ยถา ถ้าฝนมาตกนี่บันเทิงเลยครับมาตกป่านะครับ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้ไม้อย่างลอยไม้ไผ่ลอยครับ น่าจะเป็นไม้แพรหรือเปล่าหลุดมา นี่เบ็ดเก็บตั้งแต่ตะคืนแล้วครับเพราะว่า ตีเบ็ดมาได้ครับน้ำขึ้น เอ้าเดี๋ยวลุยกันต่อเดี๋ยวลุยกันต่อ ลองลงเบ็ดเห็มสักไม้สองไม้ครับ โอ้เดี๋ยวต้องไปงมที่ปักเบ็ดก่อนอ่าเดี๋ยวขอไปงมที่ปักเบ็ดนะครับ ฝนลงมาแล้วครับท่านผู้ชม ลงเบ็ดไปนะครับเบ็ดก็มามีอากาศเลยครับ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ได้ย้ายโต๊ะย้าย ของนะครับหนีน้ำขึ้นมาข้างบนนะครับ อ่าเหลือเต็นท์นู่นยังไม่ได้เก็บนะครับเหลือเต็นท์ไม่ได้เก็บ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวจะมาแก้ตัวแหมรอบหนึ่งนะครับสำหรับหมายนี้นะครับลานกลางเต็นท์อุ้ยถานะครับ ถ้าน้ำบ่ขึ้นมานี่ได้ป่าแน่นอนครับท่านผู้ชม นี่ ดูเมฆหมอกครับลอยตามดอยมานะครับ บรรยากาศท่ามกลางสายฝน คณะแคมป์แต่ละคณะนะครับก็ เหนียวแน่นครับ ยังอยู่ยังอยู่ ตอนนี้เก็บเบ็ดเรียบร้อยครับผม เช้านี้นะครับลองลงเบ็ดนะครับ ปรากฏว่าเบ็ดมันมีอากาศเลยนะครับผมน้ำมันขึ้นเยอะเกินครับแล้วก็ขึ้นไวนะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวป่านะครับว่าทริปนี้นะครับ มากางเต็นท์ตกป่าที่ลานกางเต็นท์สวนอุ้ยถานะครับอำเภอแม่แตงนะครับผมจะได้ป่ากี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวขอไปเอาป่าขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับผลงานในทริปนี้ครับผม เออไม่แห้วนะจ้าไม่แห้วนะจ้าท่านผู้ชม ใสงามๆครับ โอ้ย ใส่งามๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวใส่นี่ก่อน อุ้ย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  อุ้ย หนึ่งตัว อันนี้ตัวเล็กครับผมสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัวเจ็ดตัว นี่ทริปนี้ได้ป่ากลับบ้านเจ็ดตัวครับท่านผู้ชมแหมสุดถือว่าสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวมีเวลาจะมาแก้ตัวแหมรอบหนึ่งนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันแห้งก่อนจะมาแก้ตัวแหมรอบหนึ่งหวังว่าจะเจอป่าไซส์ใหญ่ๆกว่านี้นะครับทริปนี้เป็นทริปแรกที่มาจุดนี้นะครับ รอติดตามกันต่อครับผมว่าทริปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ ขอบคุณนักๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทริปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะเก็บเต็นท์เก็บของนะครับเคลียร์ขยะอย่างต่างๆแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับผม ขอบคุณแหมครั้งหนึ่งครับผมบ๊ายบายครับ โอ้บรรยากาศดีขนาดครับท่านผู้ชมตอนนี้ฝนหยุดละ นะครับ ฝนหยุดละน้ำก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับน้ำขึ้นมาเยอะขนาดเลย น้ำขึ้นมาสูงไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีค่ะป้าญา